สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมพ่อแม่จันนะครับท่านผู้ชม แม่จันนี่เราเป็นคนดวงดีครับ อ่าเวลาเราเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่โอ้เราถือทุกงวดอีหลีมื้อนี้โชคดีอยู่ครับตามหาเราจนพ่อเราผ่านหน้าบ้านพอดีแม่หวัดดี
เออ
งวดที่แล้ว ได้เลขมาแต่ไสคือถือคักถึงเนี่ยแต่
อันรถลูกชายนั่นเขา ตำมาให้ไปขายของห้างให้แม่เป็นคนขายของเสียหาของห้างของเก่าขาย
ครับ
เออแล้วบัดนี้ก็เขาถอยรถมาหยีตำรถมันแม่ก็มีเลขที่โตเนาะมันก็หนึ่งหกสองศูนย์แม่ก็เสือเลขในหันละในรถลูกชายนั่นล่ะ
โอ้ใส่กันสามตัวในหันเลย
เออย่องใช้กันเล่นสามตัวอยู่ในหัน
ครับ
มันตำแต่นี้ตำเขาหรอกก็เลยเขาตำมันล่ะบัดนี้ก็เลิกมัน ก็คนช่วยก็เนาะหามันดวงดีแม่ก็เลยวางสิ
ได้ทั้งแม่ได้ทั้งทิดเดชตัวนี้ได้ทั้งได้ทั้งลูกไส้ลูกไส้กับดวงดีครับท่านผู้ชมได้สามตัวเลยได้หนึ่งศูนย์หกหรือหกศูนย์หนึ่งก็แม่
เออ หนึ่งศูนย์หกนั่นล่ะมันบอกมันนี่มันก็เลย
โอ
ผู้เขาตดโทรรับให้นั่นเขาบ่นว่าเขียนลงให้หนึ่งศูนย์หก
้ ครับ
เขาเขียนเพิ่นเขียน หนึ่งอันหกศูนย์ อืมผู้เขาลงให้นั่นน่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะ
อืมก็ได้
บ่แม่นหยังเลยครับท่านผู้ชม
เออแต่ได้อย่างนั้นตัวนั่นมันอยู่ตัวเตียงตัวหยังเขาเอิ่นน่ะแม่ได้น้อยๆตัวตูดแม่
อ๋อได้โตดแม่เราได้โตดเพราะว่าหนึ่ง
อืม ได้ตูดอืม
เรา เราไอ้ ลูกไส้เรานี่หรือทิเดชนี่ ไปขายของห้าง
อืมขายของห้างจอดไว้
ที่นี่มันเหลือเวลาหน่อยเนาะเขาเขาถอยรถตามป้ายทะเบียนพอดีแต่แม่
เออ
เหลือเวลาหน่อยเอางวดนี้ ได้ยินข่าวว่าไปเขย่าเซียมซี่อยู่ศาลไอ้ไข่บ่ครับ
ได้สองอันได้อันนั้นได้กัน สองหกก็เจ็ดเจ็ดสอง
โอ้แม่เขย่าจักเทีย
ขยาวเทียที่แรกมันตกลงเจ็ดสอง
โอ
เออวันนี้ขยาวเทียที่สองเทียที่สามมันมันออกมาสองหก
้ ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมอยากมีโชคลาภกับแม่จัน
แต่ว่าหันจักติถือว่าถือดอกเที่ยงเอาดวงเอา
เด้ แล้วแม่จันเราซื้อลอตเตอรี่ไว้นะแม่เอามาพี่เบิ่งกันนะแม่
ไม่
นี่ เดี๋ยวเสียว่าบ่เสียอีหลีเราคนมีโชคเด้ครับแม่จันนี่
คนหาของห้าง
เราเป็นคนหาของเก่าครับ
แล้วก็กับส่งคนส่งเขาคนพิการพร้อมล่ะ
เรากะแม่เราเป็นคนใจบุญนำครับท่านผู้ชมเรากะ มีผู้ป่วยติดเตียงหลายท่านหลายคนนี่แม่เราก็ส่งเข้าไปสามสี่คนพุ่นน่ะ
อืม สามสี่คนหมดแล้วฮะ อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ได้ที่แรกนี่นี่ใบแรกนี่อืมใบแรกได้นี่ละนี่
อืม ได้ใบแรกได้เจ็ดสองนะแม่เนาะ
อืมหาเจ็ดสอง
อันนี้แม่เราหยิบเองกับมือนะครับท่านผู้ชม
นี่บันนี้ใบใบเทียที่สองนี่ได้สี่ได้ได้สองหกนี่
เอาตามเซียมซี่ที่แม่เขย่าเลยตัวนี้
อืม
โอ้ยสาธุเด้อท่านผู้ชม
อืมออกไปเลย
โชคดีเราได้ได้รับชมคลิปแม่จันนี่
อืม
เราเป็นคนมีโชคตลอดอีหลีนะครับท่านผู้ชม
ถือ
นี่ครับแม่เราไปไปหาของเก่า
เออถือลอตเตอรี่ดูเลี้ยงถือลอตเตอรี่น่ะนะหังมันถือหกตัว
ครับ
สามกับสอง
อืม เอาแค่นี้ละแม่สามกับสองนี่ก็ว่าได้โชคใหญ่แล้ว
ยังว่าถือทุกงวดนั่นล่ะถือที่เที่ยวน่ะ
อืมขอบคุณแม่จันหลายๆเด้อแม่เด้อ
มันบ่ได้ มันบ่ได้หกตัว
บ่เป็นหยังสามตัวสองตัวก็ถือว่าโชคใหญ่แล้ว
หาเลี้ยงแต่คนพิการนี่เดี๋ยวนี้เลี้ยงมาที่หาปีแล้วเลี้ยงคนพิการนี่นี่
อืม แม่แม่จันนี่เราเป็นคนธรรมะธรรมโมเลยครับท่านผู้ชม
อืม
เอ่อมีอยู่บ้านผมนี่มีคนป่วยติดเตียงนี่หลายหลายคนอยู่ครับแล้วก็
หนึ่งสองสามสามไร่แล้วเดี๋ยวเนี่ย
อืม
สามคูแล้วอันต่อไป <laughs> สามเนี่ยเหรอ
ทั้งที่บ่แม่นญาติพี่น้องกันเลยครับเป็นเป็นพี่น้องร่วมบ้านกัน
อ่า ทำบ้านกัน
แม่เราก็เฮ็ดกับข้าวไปส่งเลยครับ โดยบ่
ก็เขาไปส่งทุกมือทุกมือหนึ่งก็ไปให้กินพร้อมแล้วเนาะ
แม่นบ่ฮู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
ของผัวมันพร้อมหมดแล้วได้กินน้ำอ่ะ
โอ้ยขอให้แม่ได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อ
การเสานี่มีแต่ผัวมันได้กินน้ำแล้ว
นี่แหละครับท่านผู้ชมแม่จันคนใจบุญ
ต่อต่อตายแล้วยังขึ้นมาได้เนาะคิดวางทางกับพ่อ
เรามีบุญขนาดใดท่านผู้ชม
อืม
ต่อตอดแม่จันจนเราหมดสติห้างหนึ่งนะ
ห้างหนึ่งนี่ตอดตายแล้ว
อืม
ขึ้นมาหมอเขาไปถามขบๆแล้ว
ขึ้นมาได้จังไดเหลือเสียเนาะแม่เนาะนี่แหละครับ บุญกุศลที่เฮาสร้างไว้เออถามอายุแม่ก่อนแม่อายุจักปี
เจ็ดหก
เจ็ดสิบหกปีเด้อครับท่านผู้ชมแม่จันเราอายุเจ็ดสิบหกปี เอาบ่รบกวนแม่จันละเด้อให้แม่จันเราไปหาของเก่าเด้อขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
อืม อืมไปหาป้านาเด้อ
ครับครับขอให้โชคดี
พารักษาให้ถือให้ร่ำให้รวยเนี่ยเด้อผู้ชายลูกไปก็ได้
สาธุเด้อแม่ขอบคุณหลายๆแม่ไป
แล้วมันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ พาแม่จันเราก็สิได้ไปหาของเก่าเด้อครับท่านผู้ชม นะครับแม่จันคนใจบุญ
นี่ก็เดี๋ยวเขาไปส่งคนป่วยเหรอนี่ก็ได้
อืม
คนพิการน่ะ
บ่แม่นไปซื้อเด้อครับเอากับเขาวไปส่งคนป่วยอีกเด้อ
คนน่ะเขาป่วยอยู่เมียกำนันน่ะทั้งหมอมันหมด
โอ้ไปได้อแม่เด้อระวังรถ ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับแม่จันครับ แม่จันคนมีโชคครับท่านผู้ชม